สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอเครื่องดัดโค้งและเครื่องม้วน A9 Pro นะครับ ตัวเครื่องจะทำด้วยเหล็กกล่องขนาดนิ้ว2นะครับใช้ระบบโซ่บังคับ ลูกปืนหมุน 2 จุด ระบบปรับขึ้นใช้ระบบแม่แรงนะครับ พร้อมพวงมาลัย ตัวนี้จะ ดัดโค้งและดัดวงกลม ได้หมดนะครับสแตนเลส ได้แป๊บซิงค์แป๊บดำ เหล็กเส้น ได้ตั้งแต่ 2-3 มิลขึ้นไปนะครับเหล็กกล่องเหลี่ยม เหล็กแบน เหล็กแบนได้หนาถึง 9 มิลเลยนะครับเหล็กฉาก เหล็กแบนดัดด้านสัน เหล็กแบนกว้าง ได้ถึง 4-5 นิ้วเลยครับความหนา ได้ถึง 9 มิลเลยครับ วันนี้ใช้งานง่ายครับเบาแรง ค่อยๆปรับขึ้นเรื่อยๆเลยครับถ้าเป็นแป๊บบางๆต้องค่อยๆปรับครับจะไม่มีรอยครับ ปรับแล้วก็หมุน ง่ายครับ จะมีตัวบังคับกันเหล็กพลิก แต่ถ้าเหล็กยาวๆแนะนำให้ มีคนช่วยจับครับ จะได้สวยครับ ง่ายครับเบาแรงครับ ครบชุดพร้อมพวงมาลัยพร้อมแม่แรง ดัดได้ทุกอย่างครับ ครบในตัวเดียว แข็งแรงทนทานรับประกัน1 ปีครับ พร้อมน็อตยึดแท่นพร้อมอุปกรณ์ ครบตามรูปพร้อมใช้งานครับ ค่อยๆดัดหมุนไปครับแล้วค่อยๆปรับขึ้นปรับแม่แรงขึ้นทีละหน่อยครับ แค่นี้ครับใช้งานได้เลย ดัดโค้งสวยครับทำโค้งหลังคาทำวงกลม ได้หมดครับ เหล็กแบนเหล็กเส้นกลมเหล็กตันเหล็กฉากเหล็กเหลี่ยม ได้หมดครับ A9 Pro เครื่องม้วนและเครื่องดัดโค้งครับ ขอบคุณครับ